สวัสดีครับทุกคนพบกับผม ARMNTP อีกแล้วนะครับจะบอกว่าวันนี้คือตื่นเต้นมากๆเลยครับทุกคนก็คือพี่ใหญ่ของเรานะครับในวง BLACKPINK ก็คือพี่ Jisoo นั่นเองนะฮะ ก็ได้ปล่อยโซโล่เดี่ยวนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะบอกเลยว่าพี่ Jisoo เนี่ยปล่อยเมื่อตอน 11 โมงใช่ไหมทุกคนก็คืออาร์มเนี่ยต้องหลบ spoil ตั้งแต่ 11 โมงจนมาตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มกว่าว่าเราเพิ่งเสร็จสับกินทุกอย่างของเราแบบไม่เสพไม่ดูไม่อะไรทั้งสิ้นเลยต้องหลบ spoil อย่างหนักหน่วงเลยเพื่อที่จะมาทำ reaction ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยนะครับที่พี่ Jisoo นะครับเป็นคนสุดท้ายของวง BLACKPINK นะครับก็ได้ปล่อยโซโล่มาแล้วนะฮะก็เพื่อนอาร์มเนี่ยก็เป็น main พี่ Jisoo เลยนะครับส่วนอาร์มเนี่ยเป็น main ลิซ่าแต่ว่าเราก็รักทุกคนใน BLACKPINK เหมือนกันเลยนะครับมาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามา reaction ไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนคือตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากเลยนะครับคือแบบได้ดูแค่ teaser อะไรเล็กๆน้อยๆนะแต่แบบตัวเต็มยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นไงเดี๋ยวมันไม่ลุ้นจะเป็นยังไงมาดูพร้อมกันเลยครับทุกคนอ่ะซึ่งตอนนี้นะอาก็ได้หยิบ iPad มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอ่ะก็จะเข้าไปดูแล้วว่าตื่นเต้นนะแกเนี่ยนะฉันขอทำใจแป๊บหนึ่งโอเค มา chapter หนึ่ง ไปถ่ายต่างประเทศด้วยนะ คริสเตียนดิออร์หนึ่ง
ABC 도레미 만큼 착했던 나 그 눈빛이
สวยมาก
변 했지. 어쩜 이 또한 나니까 그 파란 나비처럼 날아가 잡지 못한 건 넌 네 몫이니 까
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาเกาหลีเนาะ
활 짝 꽃 피웠던 시간도 이제 모두 내게 lie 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 붉게 타버려진
สวยมาก
난 괜찮아 넌 괜찮을까 구름 한 점 없이 예쁜 날 꽃향기만 남기고 갔단다.
โอ้ กระเทยมาก ก็คือแต่งสีแดงมาแบบตรงคอนเซปต์
꽃향기만 남기고 갔단다.
โอ้ยดีมาก ชุดแดงคือเลิศนะ
뜨거웠지만 처참하게
โอ้ อยากจะใส่ชุดนอนมาเลย ชุดสีม่วงคือปัง
난 하얀 꽃잎처럼 날아가 잡지
กระเทยมากชอบ
살랑살랑 부는 바람에 이끌려 봄은 오지만 우리 my my 붉게 타버려진 너와 나 난 괜찮아 넌 괜찮을까 구름 한 점 없이
สวยมาก
꽃향기만 남기고 갔단다.
เนี่ยท่อนฮุกคือกระเทยมาก ชอบ ชอบมากท่อนฮุก และสวยอะไรขนาดนั้นนะ
꽃향기만 남기고 갔단다. 이젠 안녕 goodbye 뒤는 절대 안 봐. 미련 이란 이름 맹세한 날 봄비에 너에게서 떨어져
สวยมาก
꽃 향기는 남아
เป็นดอกไม้ โอ้ยตายตายตาย เปลี่ยนกี่ชุดอะคะคุณแม่
꽃향기만 남기고 갔단다.
แกพี่ Jisoo สวยเกิน แก แกอะไรจะขนาดนั้นอะพี่ซู21 ล้านแล้วทุกคนอะ มึงคือแบบชอบชอบมากชอบ21 ล้านแล้วแก มาเดี๋ยวตอนนี้นะก็เป็นเหมือนทุกๆครั้งในคลิปของเราเลย คือเราจะทำการตั้งใจดูอีกหนึ่งรอบนะครับ คือรอบนี้เราจะไม่พูดไม่อะไรเราจะดูแล้วเราก็จะมาพูดความรู้สึกหลังที่จากจบเพลงอีกหนึ่งครั้งนะฮะมาเริ่ม
ABC 도레미 만큼 착했던 나 그 눈빛이 싹 변했지. 어쩜 이 또한 나니까 난 파란 나비처럼 날아가 잡지 못한 건 다 네 몫이니까 활짝 꽃 피웠던 시간도 이제 모두 내게 lie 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 붉게 타버려진 너와 나 난 괜찮아 넌 괜찮을까 구름 한 점 없이 예쁜 날 꽃향기만 남기고 갔단다. 꽃향기만 남기고 갔단다. You and me 미칠 듯이 뜨거웠지만 처참하게 짓밟혀진 내 하나뿐인 라일락 난 하얀 꽃잎처럼 날아가 잡지 않는 것은 너니까 살랑살랑 부는 바람에 이끌려 봄은 오지만 우린 bye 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 붉게 타버려진 너와 나 난 괜찮아 넌 괜찮을까 구름 한 점 없이 예쁜 날 꽃향기만 남기고 갔단다. 꽃향기만 남기고 갔단다. 이젠 안녕 goodbye 뒤는 절대 안 봐. 미련이란 이름에 잎새 하나 봄비에 너에게서 떨어져 꽃향기만 남아. Hey, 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 hey. 꽃향기만 남기고 갔단다.
แกมันเวอร์เกินคือแบบพี่ Jisoo สวยอะไรขนาดนั้นนะแล้วท่อนฮุกอะคือแบบ ก็เทยมากคือฟังปุ๊บ ฉันต้องแบบโยกตามโยกอะไรแบบนี้คือชอบมากแล้วก็เหมือนว่า MV เนี้ยเขาจะไปถ่ายที่ต่างประเทศทั้งหมดเลยปะบ้านเมืองอะไรแบบเนี้ยคือน่าจะต่างประเทศทั้งหมดเลยก็คือเขาบอกว่าเพลงนี้ก็คือทุ่มทุนสร้างเยอะมากเลยนะก็คือแบบปังปังสมชื่อมากแล้วก็ปังสำหรับแบบคนสุดท้ายของวงเลยจริงมาแบบปิดได้เป็นอย่างดีเลยนะทุกคนก็คือแบบ พูดไงดีคือฉันชอบมากเลยเว้ยคือเราเสียดายตอนที่ของลิซ่าเราไม่ได้มาทำคลิป react เพราะว่าตอนนั้นเราติดธุระมากจริงๆเลยทุกคนแต่นี่เราก็มาทำของพี่ Jisoo นะเราจะพลาดได้ไงในเมื่อเป็นสมาชิกของ BLACKPINK เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคครับก็โดยรวมก็คือชอบ I love it so much I love it so much ซึ่งนะจับเรจูนะก็แบบชอบมากๆเลยนะทุกก็ฝากเพลง FLOWER ของพี่ Jisoo ด้วยนะฮะก็ไปปั่นวิวกันครับทุกคนไปเราไปทำหน้าที่รับบทเป็นนักปั่นวิวกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปอามา reaction หรืออะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถพิมพ์มาบอกพิมพ์มาพูดคุยได้นะครับทุกคนคืออย่างที่อันได้บอกทุกๆคลิปไปเลยว่าอาไม่ใช่นัก reaction หรือมืออาชีพไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นเราก็ reaction หรือเราพูดหรืออะไรตามความรู้สึกของเราเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะคะอาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาร์มด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจอาร์มด้วยนะครับขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
꽃향기만 남기고 갔단다.